ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอ้าวมนตรี มื้อนี้มาปักเบ็ดฝนก็ตกเนาะถอยรถเข้ามาทำปักไก่เนาะลืมถ่ายพี่น้าลืมถ่ายเนาะ อ่ามีน้องพิทักษ์
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่าพิทักษ์
หนูพุกยักษ์ธนวัฒน์ฟาร์มครับวันนี้เจอพี่นายแล้วครับ
หนูพวกยักษ์ ฟาร์ม เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาปักเบ็ดกันพี่น้าก็ลืมถ่ายเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิปักกันไปทั้งพุ่นละ เนาะ แต่น้องหนูพวกยักษ์สิลงไปตรงพุ่น เดี๋ยวพี่หน้าเบ็ดหน่อยพี่หน้าสิลงไปทั้งนี้ เดี๋ยวให้น้อง เอ่อ มนตรี ไปทั้งนี้ เดี๋ยว ที่พักของเฮาคือเถียงนาเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้พี่หน้าสิ มาให้กับข้าวกินกันอยู่ในเถียงนาเนาะท่านผู้ชม อุปกรณ์เตรียมมาเบิดแล้ว พิทักษ์เต็มเบ็ดมาจากดักหลังมื้อนี้
มื้อนี้ก็เต็มที่ครับเก้าสิบครับมื้อนี้
โอ้
เก้าสิบเก้าสิบ
พิทักษ์เจ็ดสิบเก้าสิบหลัง
เก้าสิบครับ
พี่หน้าสี่สิบสี่สิบหลัง น้องมนตรีสามสิบแปดหลัง แบ่งกันไปเนาะคนละมุม เนาะ เดี๋ยวติดตามตอน สองทุ่มกันนะท่านผู้ชม มื้อนี้ทีมงานมาสามคนเนาะ แบ่งกันไปคนละทาง น้องมนตรีแล้วก็พิทักษ์ มา เดี๋ยว เดี๋ยวเราฟ้าไปปักกัน นี่น้องกำลังแบ่งเหยื่ออยู่ เดี๋ยวสิไปปักกัน พุ่นน้อง อีกคนก็ไปละ แต่พี่น้าสิไปทั้งพุ่น ไปน้ำตื้นไปน้ำตื้นๆ เอ้ไปน้ำแบบ ติดตาม ครับท่านผู้ชม นี่แหละ การทำนายุคใหม่เนาะ สูบน้ำมาจากนา อ่ะ เดี๋ยวน้องปักเบ็ดโอ้ปลาขึ้นอยู่ครับ ปักเลย เมียจิริตมันปะ
พี่เดชครับพี่เดช
อ่ะ เพื่อน้ำเพื่อน้ำรถน้ำ นั่นแหละโอเคเลย มันมาแน่นอน
มานั่งแรกแหกมัน
เดี๋ยวน้ำก็ลด เอามองในอีกหลังนึง พอไปข้างบนมันหกละ อ๋อ ฟังพุ่นก็ได้แต่ว่าปักมองนี่ก็ได้อีกหลังนึง
ไข่อยู่
อืม
ต้นแดนหมาอยู่แล้วป่าเนี่ยเมื่อคืน
ป่าแลนอยู่แล้ว จิเลตครับท่านผู้ชมเจียวจังได ให้เจียวเบิ่งแหน่ เจียวกับกระดองหลังขึ้นข้างบนมันบ่
แม่น
อ่ะโอเค <laughs> ห้องเหมืองมันลึกครับท่านผู้ชม ต้องลงไปปัก ตกแล้วโลกกับคุ้มท่านผู้ชมหมานหมาน อ่ะ เดี๋ยว น้องมันปักต่อ นี่แหละครับง่ายๆ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่น่าจะ ปักลงไปพุ่น เนาะ แล้วก็ไปต้นยูคาพุ่น ขอบสระ ทั้งพุ่นเนาะ ตอนนี้น้องมันปักไปพุ่นละ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนสองทุ่มครับท่านผู้ชม โอเคครับ ติดตามเด้อ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชม ปักเบ็ดมาแล้วเนาะมืดเพราะว่ามามามืด แล้วมื้อนี้เนาะ นอนกันอยู่ใน ในเถียงหน้านี่แหละครับนี่ ต้นสะเดา ท่านผู้ชม พี่หน้าได้มาแต้มหนึ่งละ เดี๋ยวปลาย่าง อ่ะ น้องกำลังติดไฟไหลยุ่งอยู่ยุ่งหลาย โอ้ เนี่ย ยุ่งหลายเลยท่านผู้ชม นี่ควันมาแล้วโอ้แน่นอน บัดเนี่ย ขยับเข้ามาเลยใส่ขาจักหน่อย
ก็ดีละ บ่ตกเอาดอกนี่
น้องมนตรีกำลังจุดย่อยอยู่โอ้ยยุงกัดพี่น้องเอ้ย หน่อยคนหนึ่งยังบ่มาอยู่พิทักษ์ พิทักษ์ฮอดได้วะ ติดแล้ว พอแล้วเอาแค่นั้นก็พอละเอาไว้อ้อยมือหลัง ว่าได้มียางให้มียางก็ติดละ มือไหนๆไปติดกับมันอยู่บ่อยู่ต้นไม้พูน บ่ติดจักเทื่อฝนก็ตก ให้พกยางมา ท่านผู้ชมเดี๋ยว ไม่ย่างปลากินกันเจ้าก็มีมือนี่ ให้มันคนๆจังหน่อย ครับท่านผู้ชม พี่หน้ามีโคมไฟนี่เนาะนี่พอได้หงอยู่อะไรหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเนาะสั่งมาจากโซปี้ท่านผู้ชมนี่ครับครับพอได้มีแสงสว่างอยู่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณจักทุ่มไหม
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
หกโมงครึ่งท่านผู้ชมหกโมงครึ่งเบิงทุ่งปอกแปกครับนี่มืดคัก สิบแปดจุดสามศูนย์ท่านผู้ชมนี่พี่หน้าเพิ่งปักเบ็ดเสร็จเนาะก็เอาไฟอันนี้มาจูดแล้วก็ก่อไฟกับน้องมันไรยุ่งอยู่เถียงหน้าพอดีฝนก็ตกน้องมันตีครับอ่ะสู้ๆโอเคครับนะเดี๋ยวเรานอนคนหนึ่งนอนคนหนึ่งใส่เบ็ดหลายครับท่านผู้ชมนี่แต่ดึกๆก็คงเสียเอาไฟมาไว้มาไว้ใต้เถียงหน้านี่แหละนอนครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเถียงหน้าเนาะฝนกำลังกำลังสิกินข้าวกันน้องไปทักจะกินข้าวแล้วมีเจ้าปลาร้าพร้อม
นี่ครับหนูปวงครับ
หนูอบอง
หนูปวง
เจ้าปลาร้าน้ำนั่น
คนน่ะเป้ยนะ
แล้วปลาเฮ้ย
พักขนาด
มันตีแล้วปลาปลาที่ห่อมา
ห่อปลามานำบ่
อืม
เดี๋ยวนะทำรู้ว่าพักขนาดเลย
ญาติ
ขนาดหนูพุกยักษ์เนี่ยคุณนะเออ
ฝนก็ตกลิ้นตลอดท่านผู้ชม
มามา
เดี๋ยวสิพยายาม
กินน้ำกันครับ
ยามเบ็ดก็พูดละฝนหายเล่นอย่างน้อยตอนนี้ก็ไฟไว้เนาะนะ
โอ้ย
คือว่าฝาไก่บ่แม่นบ่
อืมยังว่าเดี๋ยวสิมาต้มปลากินอยู่ท้องหน้านี่แซ่บปะ
สุดยอดครับ
อ่ะ
บรรยากาศ
นี่ท่านผู้ชม
ทำกลางสายฝนนี่นะฮะฝนกำลังมา
อืมก็ไฟแล้วสุดยอดบ่ท่านในย่างปลาท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะเดี๋ยวมาชมกันต่อเนาะเดี๋ยวย่างปลาให้เบิ่งนี่ปลาเข็งใหญ่นี่พี่น่าได้มาแล้วตัวนึงนี่สิย่างด้วยปลาเข็งใหญ่ตัวนี้เห็นปะ ย่างมาติดอยู่
ปนปน
เดี๋ยวมาย่าง
ครับขนาดเลย
อืมเดี๋ยวย่าง
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวมาย่างกินรอบดึกก็ได้เนาะ
รอบเด็กครับรอบเด็ก
ท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ฝนตก ฝนกำลังลง เดี๋ยวติดตาม
ตอนต่อไป
ต่อไปท่านผู้ชม นั่นมีเจ้ามีผัก หอมาเบิด
แนวเลยครับ
เห็นปะ
หอมเลย
ผักก็มี
มันจะได้ห้องทองบ่ล่ะบ่มันมันสิสัตว์อิ่มเลยบ่
เอาเลยครับเลย
กินให้อิ่มเขา เบิ้งก้ามก็เป็นมัดๆแค่สอบกินเขาเอากิน
สุดยอดสุดยอด
อ่าสุดยอด
แซ่บหายแซ่บ
โคกก่อน
เออ
แซ่บแห้ง
ยอดครับสุดยอดแก้ว
เจ้าเวละ
แก้วไอเราห่อแก้วปลาร้าสุดยอดเลย
อืมไอ้สับกระเทียม
แซ่บนัวแก้วปลาแดก
สับกระเทียมใส่น้ำ โอ้เสียดาย
หอยปูบักเขียก็มี
บ่ทันได้เผาป่าเนาะ
อ๋อ
กินกับกินกับหนูพุกก่อน
ถ้าปกติเนี่ย
กินครับกินน้ำหนูบุกว่ะเออ
ส่วนแล้วต้องล่อปลาพุ่นแหล้ว
กินกับหนูก่อน
อบโอ่งอบโอ่งครับ
หนูอบโอ่ง นี่น้องพิทักษ์ฟาร์มหนูพุกยักษ์
สนใจอยากได้หนูฮุกติดต่อได้
ติดต่อได้เบอร์ยังก็
เบอร์ตัวนี่คือคือติดต่อยากกันเนาะศูนย์เก้าแปดครับ
อ่า
สามสามห้า
อืม
ศูนย์เจ็ดห้าสองครับ
อืม
ศูนย์เก้าแปดสามสามห้าศูนย์เจ็ดห้าสองสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีครับ
สามครับ อ่ามีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็
ครับ หนูเนื้อ
หนูเนื้อผู้ใดอยากกินก็
หนูอบโอ่งครับ
มาได้เลย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามกันต่อท่านผู้ชม ยุ่งกัดเราบัดนี้
อ่า นี่เลย
เอาเดี๋ยวให้น้อง
นุ่ง
ควนดีขนาดวะ
กินข้าวก่อน อ่ะ
กำลังดีวะ
ตอนนี้บ่มีละยุ่งมาละ
โอ้คุณอาพักเออ
ผักก็บริเก็บมา
แสบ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 
พักขนาด อืม
พักจากบ้านพักจากบ้าน
ผักปลอดสาร
สุดยอดสุดยอดพักพักไอ้ยังก็ไอ้
ปลอดสาร
ออร์แกนิก
จากหน้าบ้าน โอ้ฝนตกแห้งท่านผู้ชม แซ่บหลายน้องพิทักษ์โอ้
สุดยอดครับ แซ่บ
<laughs> สุดยอด
บรรยากาศก็ได้กับข้าวก็แซ่บ
มีมีหนูพุกฟาร์มหนูพุกยักษ์พิทักษ์ฟาร์ม
ต่างก็มีครับไก่ก็มี
แล้วก็ ปลาแดกก็มีน้องเขากินข้าวก็แซ่บนะปลาร้าพี่น้ำ ผสมเครื่องมานี่แซ่บ
แซ่บปลาร้าไอ้ แซ่บปลาร้าไอ้
นั่น
ปลาร้า
ตักก็เลยตักเลยหลายๆอ่ะตัก
แซ่บขนาด อืม
ตักเอาปลาร้ามา
อืมสุดยอด
ตอนมันน้ำ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
อะไรตอนบักอ่ะ
<laughs> สีกเลย
ไอ้ไอ้มะเขือมีป่ะ
มัน
นี่
มันเคยมีประสบการณ์แล้วมันยานมาฝังใจเลย
เอามะเขือเด้อ เอามะเขือเลยกัดเลย
เออ
ตักอีกเอาเอาปลาร้าอีก
ออร์แกนิกปลอดสาร
เอาปลาร้าอีก ตักไปหลายๆปลาร้าตักไปอีก
สุดยอดสุดยอด
ตักปลาร้าอีกหลายๆเลย ปลาร้าใหญ่ๆ
อืม
อืมตักเยอะๆน้ำแซ่บมันหอม
เออ นะ
สุดยอด
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ห่วย คือว่ากินเล่นๆห้องท้องยังไงเขาคือหมดกล่องเนาะบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามเดี๋ยวพยายามเบ็ดอีกรอบนึง
โอ้ย ถ้าเจ้าย่างอ่ะเมื่อยเดี๋ยวกลับมาก็หิวอีก
มันเมื่อย
อืม อืม
อืม
มันจะเป็นลักษณะนั้น
สุดยอดเห็นปะ ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวพยายามเบ็ดมาอีกรอบเดี๋ยวมากินกันไหม เดี๋ยวมาย่างปลาเนาะ นี่ แซ่บหลาย
แซ่บขนาด
โอ้น้องเขากินข้าวง่าย พี่หน้ากินง่ายแต่ว่าพี่หน้า ต้อง พูดละกินน้ำอูมามิ จบแล้วค่อยสิกินข้าวท่านผู้ชม โอ้น้องมิทักเขากินแซ่บเป็นตาแซ่บ ตาไม่แห้ง
หนูครับหนูพุ่น
อ่าหนูพวกยักษ์
อบโอ่งครับอบโอ่ง
หนูอบองอบมาแล้วนี่ แซ่บ
สุดยอดครับ เลี้ยง
หลุดเลยเนื้อหลุด
เลี้ยงเองกินเองครับ
เนื้อหลุดเลย ท่านผู้ชม แซ่บแซ่บ
มามามา
เดี๋ยว
กัดกันแบบยุ่ง
ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเรา ไปติดตามกันเนาะท่านผู้ชมคืนนี้อยู่เถียงนานี่แหละครับท่านผู้ชม นอนคืนนี่แหละมื้อนี้ เนาะ
สอดแจ้งครับ
มีหมู่แล้ว นั่น น้องมนตรีแล้วก็พี่นา มนตรีสู้ๆ โอเคพี่ทักสู้
ครับผมดูครับ
โอเคพี่นาสู้ เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชม นะ น้องได้ ปลามาแล้วมื้อนี้
นี่ครับ
ปลาไหล
หารอบดึกรอบดึก
รอบดึกเดี๋ยวไม่
ต้ม ต้มเป็ดปลาไหลได้มาสองตัวสองแต้มสองแต้ม
ต้มเป็ดปลาไหลนี่ สองแต้มเห็นปะ เครื่องมาแล้วครับท่านผู้ชม
ปลาหมอ
อ่ะ
นี่
นี่ปลาไหล
เออ
ต้มปลาไหลน้ำแล้วก็ปลาคอ กับปลาหมอน้ำ ปลาหมอพี่หน้าได้มาอีกตัวหนึ่ง เนาะ
โอ้โหปลาหมอนี่กัดปิ่งมันมันไปยัง
เอา
ไม่
ที่ปิ้งเลยสิย่าง
อ่าใส่กันได้ใส่ได้หมด
อ่ะเดี๋ยวมาต้มกัน นี่เครื่องมี
ว่ากันใช่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวล้างมือกันเหนียว ครับครับ
เดี๋ยวติดตามท่าน
พาได้มาถึงกระท่อมฝนตก
ครับท่านผู้ชม
พอดีเลย
ตอนนี้ฝนตกอยู่ในกระท่อมกันเนาะ
พอดีเลย
นอนไปทักกันมาพี่หน้ากันมาละ เดี๋ยวสิมาต้ม
ข้างในคือว่า
ต้มปลาต้มเป็ดปลาไหลกันเนาะ
มีเสือเลยเนาะงั้นนี่ว่า
นี่ เจ้าใส่ไป
จะแห้งบ่
หม้อต้ม
ไม่ตกแพ้แล้ว
เนาะ แต่มีแค่นี้แหละ เครื่องต้มนะ หอมกระเทียม พี่หน้าเตรียมมาแล้ว เดี๋ยว แล้วก็ไอ ปลาปลาไหลน้ำเนาะ ตัวหนึ่งท่านผู้ชม
อยู่ได้
หากินแบบบ้านๆท่านผู้ชม อย่าว่ากันเด้อ นี่
อยู่ได้บัดอยู่ได้อยู่ได้
ตอนนี้ต้มน้ำละฝนก็ตกท่านผู้ชม <laughs> น้องนี่ ถอดเสื้อเลย แน่นอนบรรทุ่งบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
สู้ครับสู้สู้ บ้านๆเลยครับบ้านๆเลย
อ่ะเดี๋ยวให้น้อง ให้น้องมนตรีไปเฮ็ดปลาก่อน เนื้อต้ม
นี่บอกว่าโน้น
อ่า
ฮะ
ก็ต้มเป็นได้ปะ
สับสับใส่เลย
บ่ต้องอันนี้แล้ว
สับสับสับ
มัน ต้มตัวเลย ต้มเลย
เอาเป็นโตเลยป่ะ
ว่าเออกีดเอาเบ็ดออกเนี่ย <laughs> เบ็ดเบ็ด
เบ็ดมันคาอยู่
หรือว่าตอนกินยังออกมันเมียนบ่ล่ะ
ใช่ตอนกินก็ใจเอาเหรอ
ต้มเป็ดปลาไหลเนาะ มันบ่
ครับผมต้มเป็ดปลาไหลมื้อนี้ เมนูรอบดึก
อ่ะ
ได้
เดี๋ยวน้องมติกำลังเฮ็ดอยู่
กุกมือฉมังครับ <laughs> กุกมือฉมังกุกมือฉมัง
นี่กุ๊กกำลังเฮ็ดอยู่ กุ๊กมนตรีกำลังทำอยู่ครับอันนี้ปลาเคาะปลา ปลาหมอปลาหมอ ปลาไหลอยู่ข้างใด เดี๋ยวปลาไหลมาตามมา เอา
ครับ
มือนี้ถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมนี่ของแท้ครับท่านผู้ชม โอ้เอาเดี๋ยวเริ่มมาเบ็ดออกเด้อ
เอากินดิบเราไปยังหล่ะมันหายาก
น้องพิทักษ์เขา ได้มากมือนี่เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวมาต้มต้มเป็ดปลาไหลกัน นี่แหละครับของแท้ท่านผู้ชม ฝนตกหินหินเลย ฝนตกหินหินหอมไอดินอยู่ในหัว ได้กินขี้ควายขี้งัว นี่แหละครับท่านผู้ชม ฝนกำลังตกนี่ ตกแห้ง ที่หน้าได้ปลาหมอมาตัวหนึ่งมือแรง ก็ได้มาห่มกับน้องเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวกันกันมื้อนี้ ท่านผู้ชม หมดผักซ้ายมือ สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม ทั้งปลาคอทั้งปลาเข็ง
ปูก็มีเลยครับเป็นสีใส่ปูแล้ว
เอาปูใส่ปะ
เอามาเจียวปูน
หืม
ถ้าหมูเสียรสชาติเนี่ยปูน
หืมอย่าไปลาดพุ่น มดมันขึ้น
โอ้ยร้านเพชรนี่เนาะ
อืม
ขัวปลา
ท่านผู้ชม นี่แหละ ของแท้ท่านผู้ชม หากินแบบบ้านนอกบ้านนอก
มาทางนี้เนาะบัด
กระท่อมนี่เพิ่นโหลดโพด <laughs> เหมาะกับผมเลยไม่ต้องก้ม
นี่กระท่อมทองปลาเอาทำความสะอาดให้เพิ่นจักหน่อย ท่านผู้ชม เพราะว่ามาอาศัยเพิ่น ล้างซะ นี่ละมือนี้ อาหารสุดยอดครับท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้า เฮ้ย บ่ได้เอาหอมใส่เลย
หอมยังบ่ใส่
เออ
ใส่ตอนยังใส่ เดือดจักหน่อยกันยังจังปรุง คนถึงมาหักษา
ท่านผู้ชม
ครับผมครับผม
น้องมันลืมเอาข่าตะไคร้ทุบใส่นะเอาทุบใส่
ไม่มีละ
มีมีดป่ะ เออนั่นแหละอีโต้แหละ ทุบไปรด มาทุบทั้งพี่
มันรู้สึกว่า
อืม ปลาไหลทั้งโตเนาะปลาไหลตั้งสองโตโอ้บ่ได้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มันได้ยังไงวะ เอาซอยใส่
สนเลย
อืม ใส่ไปเลย ทุบหอมใส่กระเทียมใส่ ไอ้เอาซาเอามาให้ เดี๋ยวมื้อนี้มากินปลาไหลกันพี่หน้าบ่เคยกินปลาไหลจักเทื่อท่านผู้ชม บ่เคยกินปลาไหลแบบนี้เนาะ
ว่าว่าว่า ไม่ก็ได้ไปต้องไปก่อนที่ดัง
นี่แหละของแซ่บท่านผู้ชม
ได้ละหอมกระเทียม
นี่อยู่นี่ เห็นบ่ พี่น่าจัดมาให้อยู่แล้วบ่ต้องห่วง
เทียม แล้วแก้ว
นี่หันมาดูน้อง เงยหน้ามาโอ้โหน้อง
ยอดยอด
นี่ มันต้องแซ่บท่านผู้ชมอยู่กลางทุ่งนา
ตรงไหนตรงหน้ากินยังกระเสียวลงเพิ่นว่า เขาเพิ่นว่าว่า แก้วกระเสียบยังได้ต้มเปรดปลาไหลสุดยอด
นี่ท่านผู้ชม ประมาณ สามทุ่มแล้วนะ น่าจะเนาะ
ประมาณนี้
นี่
ใส่ส่วนมานี่
ซ่อนอยู่นี่ซ่อนนี่ ซ่อนอยู่นี่ เอา
เห็นไหมเนาะ
คนก่อน คนคนคน โอ้สุดยอด ปลาไหลโตเป็นๆเลยครับท่านผู้ชม ระวังมันขวมเด้อ
เออ
โอ้ ถ่ายให้เมียเบิ่งไงเป็นหยังไงนะ
ยอดครับสุดยอด เออ ยอดครับสุดยอด
ท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอดอีหลี
จะเป็นสีนอกบานนี่
อืมปลาไหล
เอาละบาทโอ้ยของคักบานนี่ เดี๋ยว
ครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยว เอา ปลาร้าไปใส่เพิ่มนี่ปลาร้าตีปีหน้าปรุงมาแล้ว กระปุกของแท้เอาใส่เป็นเป็นต้นเลย ใส่เป็นต้นเลยแซ่บแน่นอน รับรองได้ เออพอแล้วพอแล้วมันสิไปเข้ม
เนี่ยครับ
เออมันมีปลาขามพร้อม
เอาคำนี่มันจะเป็นเปรี้ยว
เอาปลาขามสักหน่อยนึง
ๆเออสุดยอดครับ บ้านๆนี่ดิ
อ่ะ
รสชาติแบบบ้านๆเลยแบบ ตรงไห้ตรงหน้าเลย
นี่แหละ
เจ้าคุณว่ายังกระเสียบ อู้
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
สุดยอดใส่
มันเปื่อยยัง
เปื่อยเลยครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเรามาตักขึ้นมาถ้วย
เปื่อยละเปื่อยละ อันนี้อันนี้ใส่มาตัวนี้ว่าถ้าเปียกแห้งก็สิถอดเด้
ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยว
มันในกระเป๋า
มื้อนี้มากินข้าวน้ำกันเนาะ
ว่าแค่ที่หยิบเสือมากเลยนะหยิบหลุดเป็นนี้นะแต่
เนาะ เอานี้วาง
โอเค เจียน
อ่า
ชัดเจนชัดเจน
ไป
ครับ
เอาเลยไหม
อืม
นี่สุดยอดสุดยอด
มา เดี๋ยวมากินน้ำกัน
เป็นไรบัตร ดับผมได้บ่
ตักน้ำกัน
ตักตัก
เทใส่สองถ้วยเลย
ไม่เดียวก็ได้ กินน้ำกันมาน้ำกันกินหลายถ้วย
เออเออ กินน้ำกันเลย เออครับขนาด โอ้ยของเสียบ
โอ้สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม
น้องเด้อครับเด้อ
เออ
อันนี้ต้มเอียนครับว่าเป็นต้มปลาไหล
ต้มเย็นต้มเย็น
ต้มเอียนครับ
เอ้ยครับ
อันนี้ก็ปลาเก๋งครับนี่ปลาเก๋งเด้อบ่เป็นปลาหมอครับ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยนั่น
เดี๋ยวนะ
อีกถ้วยนึง
เดี๋ยวเดียวกันนี่นะ
อ่านี่ละนี่
เพราะว่าเอาน้ำกันบาด
อ่ะ
น้ำเลย
โอ้ยมันให้เด้อพี่น้องครับ
ฝนตกท่านผู้ชม
โอ้
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
โอเคครับ
เอาเทใส่ถ้วยนั่นก่อน
โอเค เดี๋ยวยัง
เอาลูกหัว
อันนี้หนูเอ้าเฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนไม่ได้ท่านผู้ชมตอนนี้รออย่างเดียวรอฝนหยุด นี่
นั่น
สุดยอด
นี่บานนี้
อากาศดี
ครับว่าบานบรรยากาศ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทำการไฟฝนเลย
เดี๋ยวมากินน้ำอ่ะ
แต่
มากินน้ำกันท่านผู้ชม
นี่ถ้าผมมีแสงเทียน เอ้ยเห็นแหงดีๆ
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเนาะ
ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในกระท่อม
อยู่ในกระท่อมท่านผู้ชม
สามทุ่มครึ่ง
เอามากเลย
เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันนี่
ได้ถ้า
ต้มปลาไหลเห็นปะ
ฝนตกแล้ว เพื่อนเฮามันบ่ค่อยเต็มที่ปานใดอะ ฝนบ่ตกอะพื้นเต็มที่เนาะ
นี่
เออผมอยู่ข้าว
ต้มปลาไหล แล้วก็
ปุ่นอยู่แต่
ต้มปลาเค็ง
อยู่โพนปุ่นผมว่าสิย่างไปแบกเอาอยู่ไงมานี่
อ่ะ มาชิม
นี่บ่
มือก่อนก็เอามามื้อนั้นเอาไปถิ่มไปโพนปุ่นหอบนึงหอบนี่
ขึ้นมาขึ้นมามาชิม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 
แต่ว่าเป็นไม้กฐินนั่นแหละ อาศัยว่าควรมันยุ่งคือ
มา นี่อยู่กลางทุ่งนาท่านผู้ชม
มา มาบาดนี้มามามากินข้าวนำกันครับรอบเด็กรอบเด็ก
อ่ะ
ข้าวเด็กข้าวเด็ก
มากินข้าวน้ำกัน
ครับ
มา
นี่
ชิม
ยามยามปลารอบเดียว
ครับ
เพิ่งพยายามปลามารอบเดียวท่านผู้ชมแต่ว่าฝนตกก็เลยมามาแกงปลาไหลกันเนาะ
เอา มันครับมื้อนี้คุณนะ
แล้วก็ต้มปลา อ่ะ เอาชิมชิมชิม
เอาหมอไหม
ต้มเย็นครับต้มเย็น
เรียน
นี่แซ่บต้มเย็น ไหนยกเย็นขึ้นมาเบิ่งนะ
ไม่ได้ มันมาพี่มันหน่อย
เย็นอยู่ไหนเย็นอยู่ไหน
นี่ นี่ครับข้างใต้นี่ ยอดแล้ว
โอ้โห ของแท้
ยอดแล้ว
นี่ท่านผู้ชม เย็นของแท้ อ่ะ
เอ้ยรสชาติ
สุดยอด ต้มแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
กินไปกินมาว่ามันแกงเห็ดบัดนี้
ท่านผู้ชม
ผ่านกินหัวครับผ่านแบบนี้ เด้อครับเด้อ
เฮ้ย
อืม
นี่ครับ ผมเกี๊ยวปลาแดกเกี๊ยวปลาแดกอายเพิ่นแซ่บดีครับ
อืม
เมื่อเช้าผมกระบะนี่มืดครับกระบะนี่ครับเกี๊ยวปลาแดก
อ่ะ
อืม
ปลาปลาปลา เอา เอ้ยเออนั่นแหละปลาไหล ปลาไหลสุดยอด
ครับ อะไรครับกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
อืม สุดยอดครับสุดยอด
นี่แหละ อยู่กับลูกทุ่งเดี๋ยว พี่หน้าไปยามเบ็ดเดี๋ยวสิมาไทยเบิ่งเด้อท่านผู้ชม
อันนี้แก้วผมอันนี้แก้วผม ลูกสาวมักบีบผักเน่าให้
เจ้าไหน
แก้วผมนี่แหละแต่ว่าลูกสาวเขารู้ว่ามักกินสมเขามักบีบมะนาวใส่
อืม
มาแต่ทำมาใส่มือมืออะไร
สองคน
ครับ
สองคนหัวล้านแล้ว
อ่ะ ยอด
สุดยอดแซ่บปะ
อืมสมฟิตเลย
อ่ะ
ลูกสาวเขาให้มา
เย้ท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่น่าสิกินข้าวแล้วก็ไปยามเบ็ดเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าสิมา
ครับ
ถ่ายคลิปให้เบิ่งท่านผู้ชม
จำไม่ได้
นี่แหละ ชีวิตของคน บ้านนอกเนาะ
ครับผม
วิถีชีวิตคนอยู่ริมเมืองเนาะหากินกันอยู่ริมเมืองเนาะ นี่แหละแซ่บ แซ่บแห้งท่านผู้ชม
ครับผมครับ
โอ้ ปลาไหลตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
สุดยอด
อ
แซ่บแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ืม แบบนี้ครับ
น้องเขากินแซ่บ
ไหลไปเรื่อยแก้วสม
<laughs> สุดยอดสุดยอด ก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน รอบดึกเนาะ
ลูกข้าวเหนียวจะไหนข้าวเหนียวติ้มมือแม่
พยายามเบ็ด รอบเช้าท่านผู้ชม นี่น้องมนตรีน้อง พิทักษ์กำลังกินข้าวแซ่บ
กลับมา
นี่แหละ ก็ถือว่า เป็นทีมงานของพี่นาปอกแปกเนาะ
แก้วสม แก้วผมก็อยู่เน่า
เพราะว่า ก่อนหน้านี้พี่นาอยู่ผู้เดียว โอเคท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งกันไปเนาะเดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งมาก